และนี่คือการ์ดจอตัวใหม่ล่าสุดจาก AMD AMD Radeon RX เจ็ดพันหกร้อย XT จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการ์ดจอ AMD ที่ออกมาแบบเงียบๆ แม้กระทั่งผมเองก็เพิ่งรู้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เจ็ดพันหกร้อย XT เนี่ยจะเป็นตัวที่คั่นกลางระหว่าง เจ็ดพันหกร้อย กับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย XT AMD เจ็ดพัน Series หรือว่า RDNA สาม นั้นได้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะต้องเข้าใจก่อนว่าในปัจจุบันนั้นทาง AMD เขาก็ได้บอกว่าการซื้อจอมอนิเตอร์หรือว่าการเล่นเกมที่ ทู เค นั้นมีการพัฒนามากขึ้น หรือว่ามีอัตราการ growth ดีกว่า มีการเจริญเติบโตสูงขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่านั้นตัวเลขที่ขยับมาจาก Full เอช ดี ก็เป็นตัวเลขที่สูงขึ้น ดังนั้นมาตรฐานใหม่ภายในปี สอง ปีนี้ ด้วยความที่การ์ดจอมันแรงขึ้นฮาร์ดแวร์มันแรงขึ้น แต่ว่าเกมนั้นนานๆจะออกมาทีใช่ป่ะ สามสี่ ปีออกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวจอมอนิเตอร์เองทั้งความละเอียดทั้ง refresh rate ก็มีการที่จะปรับราคาลงอย่างต่อเนื่องทำให้เกมเมอร์หรือว่าผู้เล่นทั่วไปหรือว่าคนทั่วไปนั้น เราอาจจะได้มาตรฐานใหม่ใน ทู เค ก็คือเป็นความละเอียดที่ Quad เอช ดี คืออาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ก็ได้ แต่มาตรฐานใหม่มันก็ต้อง conflict มันก็ต้องย้อนแย้งกับคำว่าความละเอียดของหน้าจอต่างหาก เพราะว่าถ้า ทู เค ไปอยู่ใน ยี่สิบสี่ นิ้วสมมตินะ มันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันจะเล็กมากนะครับ ทู เค เหมาะสมในขนาดขั้นต่ำคือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ผมว่า Full เอช ดี ยังอยู่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราพูดถึงในมุมของการ์ดจอ AMD นะ AMD เนี่ยเขาประกาศยกธงขาวในที่นี้หมายความว่าเขายอม NVIDIA ไปละ ในรุ่นของการ์ดจอที่แรงที่สุด ยังไม่มี AMD Radeon ตัวไหนที่แรงกว่า rtx สี่ศูนย์เก้าศูนย์ หรือแม้กระทั่ง สี่ศูนย์แปดศูนย์ ได้เลย ทำได้แค่เพียงใกล้เคียง ดังนั้นสิ่งที่ AMD ได้เปรียบคืออะไร คือราคาที่ราคาเบา ยังคงเสียเปรียบอยู่ในส่วนของ เอฟ เอส อาร์ สาม Frame Generation ยังไม่ได้เสถียร ถึงแม้มันจะมี AMD Fluid Motion Frame ที่ออกมาผ่าน Driver ก็ยังไม่ได้มีความเสถียร ยังมีการ Ghost ยังมีการที่จะเวลาเราหมุนแพนต่างๆนา Frame Rate Drop ก็ยังมีอยู่ ยังไม่ได้แข็งแรงเท่า NVIDIA แต่ Driver เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้ว อาจจะไม่มีค้างมีอะไรแล้ว ถามว่าเสถียรกว่าไหมก็ยังไม่เสถียรกว่า เกมที่รองรับ เอฟ เอส อาร์ สาม Frame Gen AMD ก็ดันใจกว้างอีกให้ สี่สิบ Series ได้ใช้ด้วย แล้วก็ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ ที่ผมใช้อยู่มันก็โอเคนะในระดับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยในมุมของ RDNA สาม เนี่ยตัวที่แรงที่สุดก็คือ เจ็ดพันเก้าร้อย XTX ที่เป็นตัว แรม ยี่สิบสี่ พลังดิบเนี่ยมันก็จะสูสีกับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดพันเก้าร้อย XT ก็น้อยกว่า สี่ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดพันเก้าร้อย XT ผมว่าชนกับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย XT ก็ตรงรุ่นนะพลังดิบเนี่ยแรงกว่า สี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ถ้าเกมไหนที่มันรองรับ ดี แอล เอส เอส รองรับ Frame Generation เนี่ยต้องยอมค่ายเขียวว่าค่ายเขียวมันดีดไปมากกว่า รวมถึงการเปิด Ray Tracing ถ้าค่ายเขียวและแดงเปิด Ray Tracing ค่ายแดงเนี่ยมีการ drop มากกว่า สมมุติว่าปกติแล้วไม่ได้เปิด Ray Tracing ทั้งคู่เนี่ยร้อยเฟรม แต่ถ้าเปิด Ray ปุ๊บ ค่ายแดงอาจจะเหลือ สี่สิบ สามสิบ ค่ายเขียวยังคงแข็งแรงกว่าที่ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ มันจะมีความแตกต่างกันยังไงวันนี้เรามาเล่าให้ฟังกันเองครับสำหรับ เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ ที เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความคล้าย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย อยู่ แต่ว่ามันมีการเพิ่มแรมขึ้นไปถึง สิบหก กิก นี่คือ เอ เอฟ เอ็กซ์ Quick สามศูนย์เก้า นั่นเองนะครับ AMD Radeon เจ็ดพันหกร้อย XT ที่จะมีกำหนดเปิดให้ test เนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม นี่คือตัว แรม สิบหก กิกครับรายละเอียดจะเป็นยังไงครับ Compute Unit อยู่ที่ สามสิบสอง ครับ Boost Clock สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Ray Accelerator เนี่ยมี สามสิบสอง เอ ไอ Accelerator เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ หน่วยเป็น unit ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถที่จะเอาพวกแบบว่า Ray Accelerator หรือว่า เอ ไอ Accelerator เนี่ยไปเทียบกับ Tensor Core หรือ Ray Tracing Core ได้เพราะนับคนละแบบนะครับ รวมถึง Stream Processor หรือว่า เอส พี เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปเทียบกับ CUDA Core ได้เพราะมันคนละแบบนั่นเอง เอส พี อยู่ที่ สองศูนย์สี่แปด ดังนั้นเนี่ยมันเท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เลย Pixel Fill Rate ครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสาม Gigapixel per sec Peak Texture Fill Rate ก็ สามร้อยห้าสิบสองจุดหก Giga Texture per sec Precision Compute Performance นะครับไอ้พวก Teraflop ทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ Teraflop นะครับแล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด Teraflop ตามลำดับนั่นเองนะครับแล้วก็ Texture Unit หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที พี พี การกินไฟเนี่ยไม่ค่อยกินเท่าไหร่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ สูสีกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เพราะว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ มี Infinity Cache เท่าเดิมคือ สามสิบสอง เมกนั่นเอง Memory เนี่ยเป็น สิบหก กิกนะที่เป็นตัว จี ดี ดี อาร์ หก เข้ามา และความเร็วอยู่ที่ สิบแปด Gigabit per sec ก็คือว่ามันเป็น จี ดี อาร์ หก ที่เร็วมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าทางฝั่ง NVIDIA ที่เป็น จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ เนี่ยเขายังแค่ ยี่สิบเอ็ด Gigabit per sec นะ ยี่สิบเอ็ด Gigabit per sec แต่ว่าวงเล็บว่า จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ แต่ว่าค่ายแดงเนี่ยไม่ได้มี จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ เขาสุดได้แค่ จี ดี อาร์ หก เพราะว่าเขาไม่ได้จับมือกับ Micron เหมือน NVIDIA คือ จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเฉพาะ NVIDIA เท่านั้นนะครับ จี ดี อาร์ หก มีในทั่วไปถูกต้องป่ะมีทั้งคู่ Memory Interface จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต แล้วก็ Memory Bandwidth จริงๆ แล้วก็โชว์อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด Effective Memory Bandwidth จะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพราะว่ามันมี Infinity Cache อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิกนั่นเองนะครับ Rendering Format Support ครับก็คือจะ support ค่อนข้าง support หมดนะ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค เอช สองหกสี่ Decode Encode ก็ support หมดเลยนะครับ แล้วก็ เอช สองหกห้า ด้วย support ด้วยนะครับ ที่เป็น เอช อี วี ซี นะครับทั้ง Decode ทั้ง Encode ก็ support เช่นเดียวกัน เอ วี วัน support หมดเลย ทั้ง Decode และ Encode นั่นเองนะครับ เทคโนโลยีที่รองรับ Adrenalin Edition นะครับ เอฟ เอส อาร์ นะครับ Fidelity Super Resolution ครับ Noise Suppression นะครับ การตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับ อาร์ เอส อาร์ ก็รองรับนะครับ ก็คล้ายๆ เอฟ เอส อาร์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ AMD Smart Access Memory อันนี้ SAM ก็รองรับ AMD Privacy View ครับ Radeon Boost ปกติเลย Anti Lag Image Sharpening Sync AMD Enhanced Sync Technology นะครับ Free Sync Technology ก็นี่ support อยู่แล้วนะครับ Radeon Shield นะครับ Virtual Super Resolution ก็ support หมดเช่นเดียวกันนะครับ ผลการทดสอบตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น Radeon RX เจ็ดพันหกร้อย XT ที่ปรับ Max Setting ทุกเกมนะ พร้อมกับใช้ เอ เอส อาร์ ทู หรือ เอ เอส อาร์ สาม Quality Mode และ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ บวก ก่อนที่จะดูการทดสอบผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกมไหนไล่มาเนี่ย Assassin's Creed Baldur's Gate Call of Duty Cyberpunk Forza Like a Dragon Gaiden อะไรเงี้ย Marvel Spider-Man Resident Evil สี่ Starfield หรือว่า The Last of Us Part หนึ่ง พวกเนี้ยหนึ่งเลยคือมันเป็นผล test จาก เอ เอ็ม ดี ซึ่งต้องบอกเลยว่าผล test จาก เอ เอ็ม ดี เนี่ยอย่าคิดเยอะเพราะมันจะเป็นจริงเผื่อใจไว้หน่อยบางทีอาจจะไม่ค่อยตรงอะไรอย่างงี้บ้างนะครับแต่ว่าที่เราอาจจะเห็น frame rate สูงๆเนี่ยถ้าเกมไหนรองรับ เอ เอส อาร์ สาม เปิดแน่นอนเป็น on แน่นอน รวมถึงเปิด เอ เอส อาร์ ช่วยด้วยใน Quality คือ frame rate ที่เราจะเห็นต่อไปนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่า หนึ่ง เลยคือ no ไม่ใช่พลังดิบ สอง คือใช้ เอ เอส อาร์ ช่วย เกมไหนรองรับ เอ เอส อาร์ สาม คุณก็ใช้ เอ เอส อาร์ สาม แล้วเปิด Quality และเปิด Frame Generation เกมไหนที่ไม่ได้รองรับ เอ เอส อาร์ สาม เขาจะเปิด เอ เอส อาร์ สอง แล้วก็ปรับภาพ Quality และเปิดสิ่งที่เรียกว่า เอ เอฟ เอ็ม เอฟ AMD Fluid Motion Frame Assassin's Creed Mirage ครับ Full เอช ดี เอ เอ็ม ดี บอกว่าได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เฟรมนะ ทู เค หนึ่งร้อยยี่สิบหก เฟรม ปรับสุด อันนี้เดาแล้วนะ ถ้าเกมนี้น่าจะเปิด เอ เอส อาร์ สอง แล้วก็เปิด เอ เอฟ เอ็ม เอฟ Baldur's Gate สาม ครับ Average Frame Rate สองร้อยแปด เฟรม ที่ Full เอช ดี แล้วก็ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบหก เฟรม Call of Duty Modern Warfare สาม Full เอช ดี สองร้อยห้าสิบสี่ เฟรม ทู เค หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เฟรม อันนี้เดาว่าน่าจะเปิด เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับรวมถึง Cyberpunk สองจุดเจ็ดเจ็ด เนี่ย อันนี้ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ หลาเลย เอ เอส อาร์ สอง นะครับ Average Frame Rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เฟรม ทู เค อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรมนั่นเองนะครับ Forza Horizon ห้า ครับ เปิด Ray Tracing แล้วปรับภาพเป็น Extreme ครับ Average Frame Rate ใน Forza ครับ Full เอช ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เฟรมครับ แล้วก็ ทู เค อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เฟรม ตามลำดับนั่นเอง Like a Dragon Gaiden อันเนี้ยเป็นเกมที่แบบคนไทยยังไม่เล่นนะเขาก็มาโชว์นะครับ Average Frame Rate อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เฟรมครับที่ Full เอช ดี ครับแล้ว ทู เค อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เฟรมครับ Marvel Spider-Man Miles Morales ครับ Ray Tracing Very High เนี่ยเฟรมเฉลี่ยใน Full เอช ดี ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เฟรมครับ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เฟรมใน ทู เค นั่นเอง Resident Evil สี่ ครับ ปรับ Ray Tracing เป็น High ครับ Average Frame Rate หนึ่งร้อยสี่สิบหก เฟรม และ ทู เค หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฟรม Starfield ปรับ High Average Frame Rate หนึ่งร้อยสิบแปด เฟรม และ ทู เค เก้าสิบสอง เฟรม The Last of Us Part หนึ่ง Full เอช ดี นะ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็ ทู เค แปดสิบเก้า อันนี้น่าจะเปิด เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ ถ้าวิเคราะห์ตามสเปคนี้นะที่เขาให้มาเนี่ย ผมจะมองว่ามันจะคล้ายๆกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ที่เป็นตัว แรม แปด แรม สิบหก อ่ะมันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ วี แรม เยอะๆ เพราะตัวนี้ให้ วี แรม มาเยอะมากคือ สิบหก กิก ต้องดูหน้างานจริงๆว่ะว่าสุดท้ายแล้วมันกินแรมเกิน แปด หรือเปล่า ถ้ามันไม่กินแรมเกิน แปด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้ามันกินแรมเกิน แปด เจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที อาจจะเป็นตัวคำตอบ และอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของราคาแพงกว่าเดิมเท่าไหร่ ถ้าแพงกว่าเดิมเยอะก็ยากหน่อยแพงกว่าเดิมนิดหน่อยก็อาจจะมาแทน เจ็ดพันหกร้อย ก็ได้ แต่ทั้งนั้นเนี่ยอย่าหวังเยอะ ด้วยความที่ เอส พี เท่ากัน สเปคเท่ากัน ต่างกันแค่แรม แล้วก็ กิกะเฮิรตซ์นิดหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยความแรงก็คงไม่ได้ฉีกอะไรไปเยอะ มันจะย้อนแย้งนิดนึงตรงที่ว่า ด้วยความที่ เจ็ดพันหกร้อย มันออกมาที่ support การเล่นเกมที่ Full เอช ดี ถูกต้องปะคือแรม แปดอะเพียงพอสำหรับ Full เอช ดี อยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าการเพิ่มแรมของ เอ เอ็ม ดี ที่เป็น สิบหก กิก มันจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหน ก็จนกว่าวันที่ผมจะได้ test ใช้งานจริง ดังนั้นก็ต้องรออีกทีนึงนะแต่ว่าอย่าหวังเยอะใบนี้รู้สึกจะแจกฟรีด้วย นี่คือ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ครับ Radeon RX เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นั่นเองนะครับ แกะออกมาเลยแล้วกัน โอ้เขาซีลมาอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เขาซีลใหม่สวยดีจัง กล่องก็จะเป็น plain อย่างนี้ นี่คือตัวการ์ดจอ ก็แกะได้ นี่คือตัว เจ็ดพันหกร้อย XT เอ้ยไม่มีความใหญ่กว่าเดิมนะ โอ้โห ต่อไฟเลี้ยงไป pin สองช่อง สามพัดลมระบายความร้อน เอ เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิม Radeon เหมือนเดิม ไม่มีไฟเหมือนเดิม เอ เอฟ เอ็กซ์ ครับ backplate ตรงนี้ ทุกอย่างนั้น basic เหมือนเดิมเลยนะ DisplayPort คูณสาม เอช ดี เอ็ม ไอ คูณหนึ่งกินพื้นที่สองร้อย สองร้อยนิดๆ ถือว่านิดๆนี่ถือว่าไม่บังนะ แล้วก็ท้าย backplate ปิดท้ายตรงนี้ไปหมดเลย กรอบข้างหน้าเป็นพลาสติก นี่ผมไม่ลอกออกนะ สามพัดลมก็หมดเรื่องความร้อนอยู่แล้ว แล้วก็เป็น Vapor Chamber ใช่ปะ heat pipe สี่เส้น heat pipe สี่เส้นเมื่อเทียบกับ ที ดี พี หรือ ที จี พี แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์เนี่ยคิดว่าไม่ร้อน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อยก็ไม่ร้อนอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามแต่นะครับ นี่คือยังไม่ได้สรุปนะ เพราะว่าเราอิงจาก เอ เอ็ม ดี เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยน่าจะ test ตัวนี้ด้วย โดย based on RX เจ็ดพันหกร้อย ที่เราเคย test ไป เกมเดียวกัน setting เดียวกันแล้วดูว่า frame rate มันแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้ววันนี้คือเรามาแกะกล่องกันให้ดูกับ AMD Radeon เจ็ดพันหกร้อย XT RAM สิบหก กิก ดูซิว่า VRAM ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลหรือไม่มีผลนั่นเองกับ เอ เอฟ เอ็กซ์ ตัว Quick สามศูนย์เก้า AMD Radeon RX เจ็ดพันหกร้อย XT RAM สิบหก กิก ผล test จะเป็นยังไง รอรับชมได้เลยครับที่ iHAVECPU วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ